ไหว้พ่อทุกครั้งแล้วโอ้โหแม่ขุนแม่ขนุนน่ะ
พ่อ
ว่าแต่ว่ามาหาพ่อมีเรื่องอะไรเหรอลูกนะฮะ
ก็ต้องมีสิจ๊ะตั้งใจว่าจะมาขอตังค์พ่อไปเที่ยวสักหน่อยนะจ๊ะ
เอา จะมาขอตังค์พ่อ
จ้ะ
จะเอาเท่าไหร่ลูก
เอาสักแสนสองแสนได้ไหมอ่ะ
เออไปเอากับพ่อ
เดี๋ยวพ่อ
อุ้ยอะไรลูก
พูดให้มันยาวๆหน่อยได้ไหม
ไปเอาในห้องนอนพ่อลูกพ่อเก็บเอาไว้
ให้ลองอกหน่อย
ไปลูกไปแสนสองแสนใช้หมดนะลูกนะ
เดี๋ยวจะรีบกลับนะ
ไปลูกไปเออ
บุญทุ่ม ก็เอาความเสียใจมาหาพ่อครับ
โอ้ยโอ้ยพ่อพ่อจ๋า
เอ้า บุญทุ่มเอ็งเป็นอะไรวะฮะ
ฉันหน้าแตกเนี่ยพ่อ
เฮ้ย นี่ลูกพ่อใครทำอะไรเอ็งมาเนี่ยฮะ
จะใครที่ไหนล่ะใครเมทียังไงล่ะพ่อ
ไอ้เมธีมันอยู่ไหน
จัดการให้ฉันด้วย
ทำลูกกูเหรอ ทำลูกกูเหรอฮะ ทำลูกกูทำไม
เอาให้หนักเลยพ่อ
ทำลูกกูทำไม
แม่นี่นะแม่
ทำลูกกูทำไม
ท่านผมมาเข้ามาขัดขวางเอาไว้
ฉันบอกว่าให้หยุดไง พอได้แล้ว บุรทาน นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่เกิดจะตีลูกให้ตายคามือเลยหรือยังไง
ยังถามได้ วันนี้มันเกิดเรื่องอะไรโน่น ดูหน้าลูกชายฉัน ไอ้เมธีมึงเป็นคนไทย
ได้สายส่งเมธีออกจากบ้านไป
มึงกับกูต้องไปด้วยไหมเนี่ย
กูว่านะ เดี๋ยวมึงดูแลน้อง เดี๋ยวกูออกหางานทำเก็บเงินสักก้อนมาบวชน้องดีกว่า
มึงอะเหรอ
เออกูดูน้องเลยนะ
เจ้ายาวก็แยกทางไปอีกทางหนึ่ง
ได้ฟังคำพูด อาทิตย์ลา
โอ้โหลูกแม่
ฟังเสียงประกาศก้องกึ่ง หัวใจสะอื้น สะอึก เก็บความรู้สึก ตัวเอง
สงสารลูกจับหัวใจ จะทำชนะไง เล่านะ นั่งน้ำตาหยดแม่หมดปัญญา เมื่อเกิดปัญหา คมเหง
กราบเท้าลา น้ำตาไหลลูกคงต้องไกล แม่แล้ว
แม่ขอโทษนะลูก
จงหยุด ความเศร้า ซึมเศร้า นะครับ แม่แก้วคนเก่ง ถ้า มีโอกาส ลูกจะกลับ มาตักน้ำอาบ แม่เอง
ดูแลตัวเองด้วยนะลูกนะ
สัญญา